ปัจฉิมโอวาท คือโอวาทครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่จะปรินิพพาน ก่อนที่จะนิพพานจากลูกๆพุทธบริษัทไปนี้ก็ทรงมีพระเมตตา รวบรวมคำสอนคำบอกคำกล่าวที่สำคัญที่สุดและก็ย่อที่สุดมาบอกดูก่อนในบทสวดใช้คำว่าภิกษุแต่เราก็อยู่ในนั้นนะคือผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เราก็เห็นภัยในวัฏสงสารเกิดแก่เจ็บตาย ดูก่อนท่านทั้งหลายก็แล้วกันเป็นสิ่งที่เป็นโดยรวมเนาะสากลสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ท่านทั้งหลายพุทธบริษัทสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจานี่คือพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า แล้วก็ดับขันธ์ปรินิพพาน ดังนั้นคำสั่งสุดท้ายของพ่อนี่ สรุปได้ว่า จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ขยายความทีนี้ขยายความโอวาทสุดท้ายของพระศาสดา คำว่าไม่ประมาทนี่ก็คือ แยกออกมาแล้วไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในหน้าที่การงานแต่ถ้าจะซูมเข้าไปในหนทางแล้วคือไม่ประมาทในทาน ต้องให้ทานต้องทำทานให้ถึงพร้อมไม่ประมาทในศีล ต้องมีศีลอย่างน้อยก็ประกันความเป็นมนุษย์ของเราเอาไว้ใช่ไหมไม่งั้นแม้จะให้ทานมากศีลไม่มีก็ไปเป็นอะไรเนี่ยที่นิชาเลี้ยงที่บ้านนะแต่ก็มีอาหารดีๆกินเยอะเป็นลูกหมาเขาก็โอ้อยู่ดีกินดีกว่าคนอีกเพราะบุญทาน แต่ก็ไม่ได้เกิดเป็นคนต้องไปเป็นเดรัจฉานแต่ก็มีอาหารกินเจ้าของรักมีที่อยู่ที่นอนแต่ว่าไม่ได้เป็นคนนะลูกไม่ดีเลยเนาะพลาดเนาะดังนั้นทานนี่ส่งให้มีอยู่มีกิน แต่ศีลเนี่ย ทำให้เรามีเป็นมนุษย์ ศีลห้านี่คือมนุษย์ศีลแปดนี่คือประเสริฐขึ้นมาอีกเป็นมนุษย์ทิพย์แล้วทีนี้ทานศีลแล้วก็ภาวนา คือทำให้เจริญทำให้ทานเจริญทำให้ศีลเจริญ เมื่อศีลเจริญก็จะไปสู่สมาธิความตั้งมั่นแห่งจิตอารมณ์กระทบไม่หวั่นไหว เนี่ยเหมือนคุณพ่อดูข่าวเนี่ยถ้าพ่อมีสมาธิมันก็เฉยๆแต่ถ้าสมาธิพ่อก็ไปแล้วอุ๊ยไม่น่าเลยเสื่อมไปแล้วหมดแล้วนี่ฉันปวดหัวแล้ววันนี้ <laughs> นะแต่ถ้าพ่อมีสมาธินี่เหมือนเอา สิ่งสิ่งหนึ่งไปโยนเข้าต้นเสานี่คือหรือก้อนหินนี่ศีลแปลว่าศีละแปลว่าหินไงสมาธิแปลว่าตั้งมั่นใช่ไหมลูกเราเฟี้ยงไปก็จะเด้งกลับมาไม่หวั่นไหวเลยหินก็ยังมั่นคงอยู่สมาธินี่คือศีลนี่คือความมั่นคงแห่งจิตต่อสิ่งที่มากระทบอารมณ์ที่มากระทบ สบายจังถ้ามีสมาธิใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่ทุกข์ไม่ไม่เดือดร้อน เพราะมีความตั้งมั่นมีแต่กระทบร่อนกระทบร่อนน่าสงสารเขาด้วยเอามือไปต่อยหินก็เจ็บใช่ไหมเอาลมมาพัดหินก็ไม่ได้มีสิ่งใดให้เคลื่อนไหวโอวาทสุดท้ายนี่ไม่ประมาทในทานทำทานให้ถึงพร้อมไม่ประมาทในศีลจงมีศีล แม้ที่สุดก็คืออริยกันตศีล อินทรีย์สังวรศีล มีความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นคือศีลของพระอริยเจ้า ศีลของการปฏิบัติ ไม่ประมาทในการภาวนา เจริญปัญญาให้เห็นการเกิดดับของสังขารเข้าใจแจ่มแจ้งวันหนึ่งเราต้องตาย ไม่ติดในกายตัวเองไม่ติดในกายคนอื่น ไม่มีความลุ่มหลงแต่จะดูแลเขาให้ดี ใช้กายหยาบนี้ไปสร้างความดีเหมือนที่เทศไว้เมื่อตอนที่ผ่านมา เราก็ได้พ่อแม่ก็ได้ โลกทั้งโลกนี้ก็ชุ่มเย็น ไม่มีภัยสิ่งใดถ้ารักษากายดีนำกายปฏิบัติดีใช่ไหมลูก ดังนั้นแม้จะทานมากศีลมากภาวนามาก แต่ถ้ายังไม่เข้าถึงมรรคเบื้องต้น คือการเป็นพระโสดาบัน หรือการเป็นพระอริยเจ้าในขั้นต้นนี้ ก็ยังชื่อว่าประมาทอยู่ ดังนั้นในโอวาทนี้ถ้าจะเจาะลึกลงไปแล้ว จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมก็คือ อย่าประมาทในภพภูมิ จงทำความเป็นพระอริยเจ้าให้เกิดขึ้น อย่าประมาทในอบายภูมิ จะทำบุญทำมากเท่าไหร่ก็ยังมีโอกาสไปตกนรกได้ ดังนั้นจงปิดประตูอบายภูมิให้ได้ในภพและชาตินี้ ถึงจะเรียกว่าไม่ประมาทอย่างแท้จริง คือบุคคลผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน ไม่พานตนเองไม่พานคนอื่น ดังนั้นถ้าจะเจาะลึกแล้วในโอวาทนี้ พ่อผู้ยิ่งใหญ่สอนบอกว่าให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ให้ปิดประตูนรกนั่นเอง อนุโมทนา ลึกซึ้งคัมภีรภาพพระธรรมของพระศาสดา